สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บพบกับพวกเรา Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ครับผมเซลเบียร์ครับ
เซลแพรค่ะ
เซลอุ่มค่ะ
วันนี้เราจะมาแจ้งแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันนี้ก็คือรับเงื่อนไขเดียวกับ motor show จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ไปกันเลย
ไปดูกันเลย
สำหรับลูกค้าที่จองรถกระบะทุกรุ่นนะครับในยุคเครื่องยนต์ 2.2 รับบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทนะครับหรือเลือกรับเป็นพรม 5D ครับมูลค่า 3,900 บาท สำหรับลูกค้าที่จอง MU-X ทุกรุ่นนะครับในโซ่ของเครื่องยนต์ 2.2 และ 3.0 รับบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท พร้อมกระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วนะครับ หรือเลือกรับเป็นพรม 5D มูลค่า 6,900 บาท
พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะลูกค้า ถ้าเกิดจองในงานนะคะลุ้นบัตรกำนัลของ Isuzu นะคะ มูลค่า 22,000 บาท รางวัลรวมนะคะอยู่ที่ 56 รางวัลเลยนะคะ มูลค่าอยู่ที่ 1,232,000 บาท
สำหรับลูกค้านะคะที่จองในงานในวันพรุ่งนี้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะลุ้นรับทีวี 43 นิ้วจำนวน 3 รางวัล และทีวี 32 นิ้วจำนวน 2 รางวัลกันไปเลยค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่จองเข้ามาตั้งแต่วันนี้นะคะ หรือว่าไปจองในงานในวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ มีในงานวันพรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ เป็นวันที่ 5 ไปพบกับพวกเราได้เลยนะคะ
สำหรับในงานนะครับก็ไฮไลท์ในงานก็จะมีรถ Isuzu นะครับที่ลูกค้าไม่เคยเห็นมาก่อนต้องไปดูในงานนะครับที่บูธ Isuzu ของเราก็จะมีรุ่น Isuzu Dragon Max นะครับมีคันเดียวในโลกสามารถเข้าไปชมที่บูธของเราได้
Wow.
ก็ฝากแคมเปญโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Isuzu นครหลวงในวันงานพรุ่งนี้ด้วยงาน motor show นะครับพร้อมกับแคมเปญดีๆมากมาย ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะพี่แพร
ค่ะ ไปพบกับพวกเราในงานในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ